เครื่องสกัดเอสเปรสโซ่ที่มีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เครื่องในประเทศไทย Mavam หนึ่งในนั้นอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ใช่ค่ะ อยู่ที่นี่ Rebellion ค่ะ เป็นร้านกาแฟที่blend เองคั่วเอง ชงเอง ครบทุกขั้นตอนเลยค่ะ และเมล็ดที่ร้านใช้อยู่จะเป็นเมล็ดประกวดทั้งนั้นนะคะ รับรองว่าคัดสรรแต่ตัวท็อปคอกาแฟไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ Rebellion มาจากคำว่ากบฏค่ะ Make sure ว่าอะไรที่ใหม่ๆแปลกๆเนี่ยต้องมาลองที่นี่เลย ที่ร้านอยากให้ทุกคนได้ดื่มกาแฟในแบบที่ชอบ สามารถพูดคุยรายละเอียดกาแฟที่คุณอยากทานกับบาริสต้าได้โดยตรง เราจึงสร้าง community กาแฟไว้ เรียกได้ว่าเป็นบาร์กาแฟไว้ที่นี่เลยค่ะ ถ้าเป็นสายกาแฟน่าจะต้องสั่งอเมริกาโน่อยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่อีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำก็คือ Lively ค่ะ ถูกใจแน่นอนเพราะว่ารสชาติหลากหลาย layer มาก พี่ชายเราชอบมากเขาบอกว่ามันซูซ่าดี แต่ถ้าเป็นสายหวาน soft ต้องตัวนี้เลยค่ะ Gentle ค่อนข้างนุ่มเลย หรือว่าจะเป็นมัทฉะ white chocolate หรือว่าจะเป็นน้อง Snow ตัวนี้feel piña colada ดื่มชิลๆไร้คาเฟอีน นุ่มลิ้นมากเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาร้านกาแฟเจ้าประจำอยู่บอกเลยว่า Rebellion ตอบทุกโจทย์อย่างตรงใจแน่นอนค่ะ